สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ Ford Design by ระรื่นนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะที่โชว์รูม Ford เกษตรนะครับ แล้วก็วันนี้จะมาอัปเดตนะเจ้ารถคันนี้นะครับ นี่ นะฮะนั่นก็คือรถของลูกค้าผมเองนะ ก็คือรถของพี่เจนนะครับนะ ก็เป็น FC จาก ราชบุรีนะครับ นะฮะเดี๋ยวคันนี้ไปดูกันนะว่าเขาทำอะไรนะเขาแต่งอะไรเข้าไปนะครับ นี่ พี่ๆไปชมนะ เสียงระบบเสียงอาจจะไม่ค่อยดีมากเพราะว่าผมไม่ได้เอาไมค์มานะครับนะ ไปชมก่อนเริ่มจากข้างหน้าเลยสวัสดีครับ นะฮะ พี่ๆหลายคนอาจจะสงสัยนะว่ามันคือรุ่นอะไรนะคันนี้มันก็คือรุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะฮะในราคา 1,585,000 บาท ก็คือยังไม่ได้รวมของแต่งที่ พี่เจนเนี่ยเขาเลือกแต่งเข้าไปนะฮะมาชมกันข้างหน้ากระจังหน้าตอนนี้ก็เปลี่ยนนะ อันนี้เปลี่ยนนะฮะใส่เป็นของวิกเตอร์นะกระจังหน้าพี่จอสวัสดีครับ
ดีครับ
นะฮะใส่เป็นของวิกเตอร์นะครับนะ แล้วก็ติดอันนี้เข้าไปนะพี่เจนเขาอยากได้เป็นแถบสีแดงสีน้ำเงินนะให้หน้ามันแบบสไตล์แบบ M Performance นะฮะ แล้วก็ ข้างล่างก็ใส่เป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะพี่ๆนะครับเอ้ยผมกลับกล้องให้ดูดีกว่านะพี่ๆจะได้แบบ มันเดี๋ยวตัวอักษรมัน ผมกลับฝั่งอ่ะนี่กระจังหน้าแบบนี้แล้วก็ตรงเนี้ยพี่เจนเขาอยากได้ให้มันเป็นสีน้ำเงินนะเวลาสตาร์ทรถเปิดไฟเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นสีน้ำเงินนะ ก็จัดไปนะแล้วก็ตัว นี่ชุดแต่ง อัปเดตกันหน่อยนี่วิกเตอร์ครอบเข้าไปนะครับนะคันนี้เป็นสีขาวมุกนะขาวมุกก็เพิ่มอีก 12,000 บาทนะครับเป็นสีเรียกว่าเป็นสีพิเศษนะขาวมุกนะสังเกตดีๆหน่อยอันนี้ยังไม่ได้ล้างนะเดี๋ยวต้องไปล้างขัดเคลือบอีกนะ ล้อนะครับนี่ล้อวิ่งอย่างนี้เลยนะเขาอยากได้แบบนี้วิ่งอย่างนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเอาลงพื้นแล้วก็วิ่งขับไปแบบนี้ล้อเล็กๆ <laughs> อันนี้ล้อเล่นนะครับหยอกๆนะ คิ้วซุ้มล้อติดตั้งมาให้งานจากวิกเตอร์นะครับแล้วก็ดู อันเนี้ยเรียกว่า ทำการเปลี่ยนโช้คนะฮะเป็นโช้คอัพจาก Profender นะซึ่งมาพร้อมกับเจ้า sub tank แยกตรงนี้นะครับก็ติดตั้งไว้ให้แล้วตามสเปคที่พี่ต้องการเลยนะครับดูนี่นะฮะปรับได้นะปรับได้ถึง8ระดับในการขับขี่นะฮะไม่ว่าจะเป็นขับหนึบขับนุ่มขับนิ่มขับสปอร์ตเด้งๆนะฮะอย่างผมนี่ชอบเด้งๆนะฮะเด้งแรงๆนี่ยิ่งดีนะครับ แล้วก็ติดตั้งเจ้าปีกนกปรับองศาจาก Profender ด้วยนะเพราะว่าคันนี้ทำการโหลดไป2นิ้วนะพี่ๆนะนี่คันนี้โหลด2นิ้วนะครับก็ติดตั้งเพื่อให้หน้ายางมาลงพื้นนะเดี๋ยวจะพาไปดูยางด้วยนะครับ คาลิเปอร์ ทำไมมันเป็นสีแดงเห็นไหมพี่ทุกคนดูทำไมมันเป็นสีแดงนะ คือ นี่โช้คหลังนะครับคือ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวจะไม่เข้าใจคือ Profender เนี่ยมันมีหลายรุ่นนะมีให้เลือกนะตั้งแต่ ก็มีตั้งแต่ราคาแบบ 60,000 70,000 90,000 100,000อะไรเงี้ยนะครับแต่ในเนี้ยพี่เจงเขาเลือกเป็นตัว 2.0 นี่ 2.0 เห็นไหมเป็น Piggyback 2.0 นี่รุ่นนี้ Mono Piggyback 2.0 นะครับ 2.0 นะมันก็มี 2.0 2.5 นะครับ นะ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะต้องการแบบไหนนะครับอยู่ที่ความต้องการเป็นหลักนะผมก็จัดให้ตามสเปคเลยนะครับคราวนี้มาถึงตัวคาลิปเปอร์ เฮ้ยโหมันเป็นสีแดงนะมันเป็นสีแดงนะมาดูข้างนู้น เห็นไหม นี่นะก็คือ ยังไม่ได้ใส่ Brembo นะ ฮะก็เลือกเป็นเบมบี้ไปก่อนนะครับ <laughs> นะ นี่ ทำสีให้ก่อนนะฮะให้มันดูคล้ายๆก่อนนะเดี๋ยวถ้าพี่เขาอยากติดแล้วเดี๋ยวค่อยมาติดกันนะครับนะถ้าวันหนึ่งอยากจะใส่เป็น Brembo ก็บอกผมได้เลยนะครับ นะแต่ตอนนี้ก็เลือกเป็นเบมบี้ไปก่อน <laughs> เป็นแบรนด์ลูกเป็นแบรนด์ลูกนะครับ ติดตั้งไปแล้วก็ ตัวยางที่เลือกให้นะตรงนี้นะครับก็เป็นยางโตโยไทยนะครับไม่ได้เลือกให้หรอกพี่เจงเขาก็เลือกของเขาเองนั่นแหละนะครับผมเขาอยากได้หล่อๆนะผมก็แนะนำไป นี่ Open Country เป็นยาง RT นะ RT นี่ก็จะเป็นแบบ ดอกมันจะลึกๆใหญ่ๆหน่อย นะ ฮะนี่ดู ตัวล้อก็เป็น ล้อ full forming นะ ฮะนี่นะก้าน Y นะก้าน Y TT หน่อยนะครับให้มันดูแข็งแรงหน่อยนะ ตัวยางก็หน้ายางก็เป็น275นะหน้ายาง275นะ2755 R20 นะครับก็เลือกเป็นอันนี้ นะถามว่ามีเสียงไหมมันก็มีนะต้องบอกเลยเพราะว่าผมก็ใช้อยู่มันก็มีเสียงแหละ RT มันจะไม่มีมันไม่ได้นุ่มเงียบขนาด AT นะมันไม่นุ่มเงียบแบบนั้นนะฮะแต่ว่า มันก็ไปลุยได้นะถ้าเราอยากจะไปลุยแบบว่าไปแคมปิ้งบ้างอะไรเงี้ย ไม่ได้ถึงกับไปลุยแบบขึ้นเขาแบบลงห้วยขนาดนั้นนะแต่คือก็ไปแคมปิ้งไปตะกุยดินอะไรเงี้ยมันก็ทำหน้าที่ได้ดียิ่งกว่า AT แต่ AT มันก็เงียบกว่าเท่านั้นเองนะครับก็อยู่ที่ว่าเราจะไปใช้งานแบบไหน นะแต่ว่าเสียงดังดังมากรำคาญมากไหม มันเบากว่าเสียงภรรยาที่คอยห้ามเราให้ขับรถ ช้าหน่อยช้าหน่อยอย่างเงี้ยนะอย่างนี้มันเบากว่าเยอะนะครับเสียงเมียด่าเนี่ยดังสุดแล้วนะครับผม นะฮะแล้วก็นี่คือ สิ่งที่ได้จัดการเข้าไปนะเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังนิดนึงแล้วกันนะข้างหลังเนี่ยก็ติดตั้งเป็น ชุดแต่งวิกเตอร์เช่นกันนะเหมือนอย่างด้านหน้าเลยนะนี่ไงใส่วิกเตอร์ให้นะครับ
ลองไปคุยดู โอเคครับ
ความสวยงามของเขานะครับผมให้ดูกล้องหลังแล้วกันนะ นี่นะ เห็นไหมครับพี่ๆเนี่ยรุ่นสปอร์ตนะ นี่นะครับแล้วก็ติดตั้ง อีกเรื่องหนึ่งนะก็ติดตั้งเป็นไฟนะนี่นะไฟท้ายเนี่ยนะครับติดตั้งไว้แล้วคาดท้ายคาเยนด้วยเห็นไหม นี่มีไฟเพิ่มมาอีกอันหนึ่งนะก็ติดคาดท้ายคาเยนเข้าไปนะแล้วก็ครอบไฟท้ายเข้าไปแบบนี้ นะดูสวยงามนะ มานี่ดูสปอยเลอร์เห็นไหมครับนะติดตั้งเข้าไปไอ้ตัวนี้ไฟนี้ก็คือเวลาเรา ถอยเนี่ยมันก็มีสีสันของมันนะเวลาเราเหยียบเบรกมันก็เป็นสีแดงนะแต่ว่าถ้าเราไม่ได้เหยียบมันก็เป็นสีขาวนะถอยหลังก็สีขาวนะครับผมนะ นี่นะ ติดตั้งครอบฝาถังไปแล้วนี่เบ้ารองมือจับอะไรติดตั้งให้หมดแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรตอนนี้เดี๋ยวเหลือเก็บงานก็คือทำเจ้าตัวคาลิเปอร์ให้มันสีแดงแบบพี่ๆก็ต้องการนะครับแล้วก็เราก็จะเอาไปล้างไปขัดเคลือบแล้วเดี๋ยวผมก็จะเติมน้ำมันเต็มถังให้ด้วยนะพี่ๆที่สนใจนะอยากจะซื้อสปอร์ตนะครับก็ติดต่อผมได้เลยนะเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยนะฮะแล้วก็ สำหรับพี่ๆที่อยากจะ turn รถนะมีรถเก่าแล้วอยากได้เอเวอเรสต์นะไป turn ที่ไหนให้ราคาน้อยมา turn มาหาผมนี่นะฮะเดี๋ยวผมให้มากกว่านะครับแล้วก็เราจะได้จบกันนะไปในขั้นตอนต่อไปได้นะครับโอเคครับแล้วก็วันนี้อัปเดตรถพี่เจนให้ดูเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย